สวัสดีครับทุกคนทุกคนคิดว่าถ้าผมตั้งใจมาเล่น map Fisch ตอนนี้เนี่ยมันจะยังทันไหม คือที่ผมหมายถึงเนี่ยจะตามตัวเกมในปัจจุบันนี้ทันหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเนาะ map นี้ก็มีการอัปเดตมาอยู่เรื่อยๆ แล้วค่อนข้างถี่นะจากที่ผมสังเกต คืออย่างน้อยก็มีอัปเดตอะมาให้ตัวเกมมีอะไรให้ทำมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วดูตอนนี้ครับผมเลเวล14 แต่ตอนนี้ที่ผมเห็นเลเวลสูงสุดเนี่ยเป็นหลักพันแล้วนะครับหลักพันให้ตายเถอะนี่ฮะในห้องผมยังมีเลยเลเวล1,000 <laughs> คือไม่ว่าผมจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเห็นแบบคนมีเงินเยอะมากๆนะแล้วก็เลเวลสูงกันมากๆอะอย่างน้อยก็หลักร้อยขึ้นอะมีแน่นอนแล้วอย่างผมที่เลเวล14กับเงินอีก 4,000 กว่าๆดูคนอื่นครับนี่เป็นล้านแล้ว <laughs> นั่นแหละครับคลิปนี้ผมก็เลยตั้งใจจะมาทำในลักษณะคล้ายๆกับที่ผมเคยเล่นใน dandys world ที่ทำเป็นวันๆเนาะ map นี้ก็จะคล้ายๆกันอาจจะใช้เป็นวันหรือเป็นตอนอะไรก็ว่ากันไปค่อยดูแล้วกันเนาะผมจะเล่นเอาตั้งแต่ตอนนี้เลเวล14นะครับเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะใช้เวลาที่เยอะมากๆนะครับแต่ผมบอกก่อนนะว่าจะไม่ได้ลง map นี้ทุกๆวันนะแค่จะทำเป็นตอนๆไว้ก่อนก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าถ้ามาเล่นจริงจังเอาตอนนี้เนี่ยมันจะทันตัวเกมในปัจจุบันนี้หรือเปล่าแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ตกกระใจแล้วก็คิดกับตัวเองว่าโอ้โห อันนี้น่าจะหนักกว่า dandys world อีกนะครับดูฮะทุกคนทุกคนดูเกาะทั้งหมดครับดูฮะ ดูฮะมันเยอะไปไหมพี่ มันเยอะจังคือเนี่ยถ้าเรากลับมาเล่นหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมคิดว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวมากๆนะถ้าไม่ใช่ผู้เล่นเก่าเนี่ยเพราะว่าอะไรมันเยอะมากๆครับเกาะแรกก็คือเกาะนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดซึ่งผมก็ยังตกไม่ครบด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่ได้สำคัญเอาเป็นว่าตัวเกมของผมต้องคืบหน้าให้ได้ก่อนคือพื้นที่มีเยอะมากๆครับเอาเป็นว่าผมจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเอาเปิดเกาะก่อนไหม ผมคิดว่ามันต้องมีบางพื้นที่ที่ต้องมีเงื่อนไขในการเข้าสวยอีกแบบนั้นแต่คิดว่ามีนะ ดูดิครับ quest ปลาหมึกผมยังไม่เสร็จเลยอะ <laughs> โอ้โห อะไรกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเปิดเกาะก่อนดีไหมเปิดเกาะน่าจะดีกว่าเนาะโอ้แต่ว่าตัว map มีการอัปเดตมาเรื่อยๆเลยเนาะค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้เลยครับแต่ว่าโอ้โหไม่ว่าผมจะหันไปไหนก็มีชื่อเกาะเต็มไปหมดเอาเป็นว่า ไปไหนก่อนดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าผมจะตกแล้วซื้อพวกเบ็ดตกปลาอะไรพวกนี้แล้วก็ค่อยเปิดเกาะดีไหมเพราะว่ายานพาหนะของผมเนี่ยมันน่าจะไปได้ค่อนข้างนานนะคืออย่างที่ทราบกันนะครับว่ามันไม่มีบอกนะว่าต้องไปเกาะไหนก่อนเกาะนู้นก่อนไหมอะไรพวกนี้มันไม่มีนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยกลับไป ได้เหรอ ผมกดแล้วนะ เอ้าแล้วมีขึ้นทำไมเนี่ย <laughs> มีขึ้นทำไม หรือเป็นแค่ข้อความให้เรากลับไปเดี๋ยวผมลองกลับไปก่อนแล้วกันเนาะเผื่อเขามีอะไรให้ผมต้องทำมั้งนะ คือเวลาเล่นแมปแนวเนี้ยที่มีเกาะเยอะๆ มันจะเป็นปัญหาสำหรับผมตรงที่ผมไม่สามารถปรับกราฟิกสูงๆได้ไง แล้วพื้นที่มันจะเห็นแบบจำกัดมากๆ นี่แหละปัญหา เอาละผมกลับมาที่เกาะแรกแล้ว มีอะไรเอ่ย ก็ไม่มีนะ ใช่ก็มีอัปเดตภายในเกาะเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย ควรซื้อดีไหม โอ้โห what อะไรเนี่ย กิจกรรมเหรอ ใช้เงินภายในเกมใช่ไหมอันนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเงินภายในเกมนะครับ คือยังไงนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน มันคือเบ็ดใหม่เลยใช่ไหมไม่ใช่ skin เนาะใช่ไหมเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งเนี่ยมันมีปรับแต่งนะครับ เนี่ยกดเข้ามาตรงเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นปรับแต่งนะ น่าจะเป็น skin เนาะ What มี skin ด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น skin เอาเป็นว่าผมขอดูที่ร้านค้าหน่อยสิ หน้าร้านค้าต้องมีอะไรสักอย่างที่ผมพอจะซื้อได้บ้างใช่ไหม เอาละก็มีแค่บางสิ่งบางอย่างเนาะที่ผมสามารถซื้อได้ ซึ่งมันดีไหม เอา skin โอ้โห เป็น skin จริงด้วย เกือบไปแล้ว นึกว่าเบ็ดใหม่ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเบ็ดอันไหนดีที่สุดแล้วเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็ตกปลาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแล้วกัน เดี๋ยวตกให้ได้จำนวนเงินสักจำนวนหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยไปดูว่ามีอะไรที่ผมพอจะซื้อได้บ้างดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับว่าต้องเล่นตรงไหนก่อนอะไรก่อน นี่แหละฮะ ข้อเสียของเกมที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้ากลับมาเล่นก็อาจจะลืมได้ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอตกปลาในช่วงนี้ก่อนแล้วกัน ก็ไปเจอกันอีกทีสักช่วงเวลาไปฮะ let's go เอาละโอ้โห ตกมาสักพักแล้ว มาดูสิ่งที่ผมได้กันนะครับ นี่ฮะ คือก็จะตกได้เท่านี้นี่ใช้เวลานานมากๆนะครับ ถ้าผมเรียงลำดับตามความหายาก อันนี้คือเรียงแล้วใช่ไหม ถ้าลูกศรมันชี้ลงก็น่าจะเป็นอันที่หาง่ายสุดจะอยู่ด้านบน แต่ถ้ากดอีกทีให้เป็นลูกศรชี้ขึ้นก็น่าจะเป็นพวกนี้นะครับที่หายาก ก็มีติดดาวไว้ด้วยนะฮะนิดหน่อย ก็เป็นปลาที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่ผมพอจะตกได้ แต่ก็ได้แค่นี้แหละฮะ <laughs> เอ๊ะอันนี้คืออะไรเนี่ย ผมได้มาตอนไหนอะมันเขียนว่าอะไรอะวิเศษตายวิเศษตายวิเศษทายได้อ๋อได้อ๋อต้องทำไงอะกดใช้ยังไงครับ หรือเอาไปขาย ผมกดใช้ไม่เป็น <laughs> ล็อกไว้แล้วกัน ส่วนอันที่ผมล็อกไว้อันอื่นๆก็เอาออกให้หมดไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาตกใหม่ก็ได้ ว่าจะเก็บไว้หน่อย แต่ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาไปขายดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ คือระหว่างที่นั่งเล่นอยู่เนี่ยผมก็นั่งดูไปด้วยนะครับว่ามีเบ็ดอันไหนที่น่าสนใจบ้าง คือจากที่ผมไปดูเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเยอะมากๆ แต่ว่าในวิกินี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเขาแบ่งเป็น stage ไว้เลย ว่ามันมี stage อะไรบ้าง ก็น่าจะเป็นการแยกหรือมั้งว่า stage นี้มาใน เวอร์ชั่นล่าสุดหรืออะไรยังไงเนาะถ้าเป็น stage แรกๆก็น่าจะเป็นพวกเบ็ดแรกๆเลยอ่ะไม่เป็นไรช่างมันไปก่อนสวัสดีครับพ่อค้าผมจะขายให้หมดเลยนะสิ่งที่ผมไปตกมาได้แล้วก็มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่มาครับ3 2 1 let's go what 4,000 5,000 แล้วกันอ่ะโอ้โหตกโคตรนานหมดแล้วครับ ตกโคตรนานได้ 5,000 ตอนนี้ผมมีอยู่ 10,000ใช่ไหม 10,000เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่าผมซื้ออะไรได้บ้างที่มันน่าจะคุ้มๆนะโอเคทุกคนโอ้โหเบ็ดมันเยอะจริงๆครับแล้วก็เสียเวลานั่งอ่านด้วยผมไปดูมาแล้วนะครับว่ามีเบ็ดอันนึงที่ผมพอจะซื้อได้แล้วก็ดีกว่าที่ผมมีอยู่ทั้งหมดในตอนนี้นะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยนะครับอยู่ที่ 11,000 เหรียญด้วยกันซึ่งเจ้าเบ็ดอันนี้ก็อยู่แค่ระดับที่2นะซึ่งในปัจจุบันที่ผมดูในวิกิเนี่ยมีระดับถึง8ระดับด้วยกัน ผมเพิ่งได้แค่2ซึ่งเบ็ดอันนี้ก็มีชื่อว่า Nocturnal อ่านผิดต้องขออภัยนะครับราคาอย่างที่บอกเนาะอยู่ที่ 11,000 โดยความเร็วร่อนี่ก็จะแย่กว่าตรงที่มันติดลบ 10% แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกส่วนโชคนี่สูงกว่าแน่นอนอันนี้ผมเปรียบเทียบจากที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะเบ็ดที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันอยู่ที่ 50% แต่ว่าเบ็ดอันนี้ที่ผมกำลังจะไปซื้อเนี่ยอยู่ที่ 70% สูงกว่าส่วนการควบคุมนี่ก็0ครับความยืดหยุ่นก็0ส่วนน้ำหนักสูงสุดได้ที่ 2,000 กิโลด้วยกันก็คือสูงกว่าที่ผมใช้อยู่นั่นแหละโดยส่วนหลักๆเลยเนี่ยผมจะดูที่โชคนะแล้วก็น้ำหนักเป็นหลักเลยก็คืออันนี้โชคอยู่ที่70ก็ถือว่าดีแล้วครับสำหรับผมนะอ่ะเดี๋ยวจะไปซื้อกันแต่ว่าเงินยังไม่ถึงเดี๋ยวผมอาจจะตกสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวค่อยออกเดินทางกันส่วนพื้นที่อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> อันนี้พูดจริงๆอ๋อเดี๋ยวนะมันมีความสามารถด้วยครับเบ็ดนี้สามารถจับปลาที่หาได้ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันได้ตลอดเวลาเลย ก็คือไม่ต้องรอให้ตกดึกครับเราสามารถตกตอนเช้าแล้วก็จับปลาตัวนี้ได้ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเอาเป็นว่าขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมไปหาเงินมาเพิ่มก่อนจำนวน 1,000 เหรียญโอเค let's go โอ้ โห ตะกี้นี้ก็มีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาด้วยนะแล้วก็ได้เลยครับ 1,000 กิโลบรา <laughs> อันนี้ตัวเดียวเท่าไหร่เนี่ยถึง 1,000 เลยไหมขอให้ถึงแล้วกันแบบ 1,000 กิโลเป๊ะๆเลยบทจะดวงดีก็ดีสวัสดีครับผมขอขายเจ้าสิ่งนี้หน่อยได้เท่าไหร่ 3,000 เรียบร้อยครับอันนี้เบ็ดเลยเนี่ยฟอร์จูนอยู่ที่เกาะนี้ด้วย อยู่ไหนเอ่ย ทุกคนเกิดเรื่องนิดหน่อยที่อยู่ดีๆก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเนื่องจากคอมผมจอฟ้า <laughs> จอฟ้าแบบเอ้ยโอ้โหอยู่ดีก็เกิดตกใจเลยนะผมก็เลยมาดูในวิกินะครับว่าเบ็ดฟอร์จูนนั้นน่ะมันดีหรือเปล่าสรุปผมก็ไปดูมานะครับโชคนี่สูงจริงๆนะ110ครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเสียหลายอย่างอยู่อย่างเช่นความเร็วล่อเนี่ยลบ35เลยนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นนี่ลบ15ส่วนน้ำหนักสูงสุดได้แค่700ฮะค่อนข้างน้อยมากๆก็เลยไม่ดีเนาะเดี๋ยวผมไปซื้อไอ้นั่นดีกว่าNocturnal ว่าไป <laughs> ซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยจะอยู่ที่ Vertigo ใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนอะ Vertigo อะไรประมาณนี้แหละฮะคือถ้าผมดูจากตรงนี้เนี่ย มันไม่มีบอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนซึ่งเอามาเดี๋ยวผมขอดูในวิกิก่อนอ๋อเป็นสถานที่ใต้ดินครับสามารถเข้าได้ผ่านสเตงเวอร์พรูประมาณนั้นแล้วกันพบในมหาสมุทรเหรอมหาสมุทร ตรงไหนนี่เอาละผมไม่รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่ามีพิกัดของ GPS บอกอยู่เดี๋ยวผมจะลองไปตามนี้ดูนะครับเพื่อจะเจอเนาะซึ่งผมก็มี GPS อยู่พอดีครับโอเคมาเขาบอกว่า x อยู่ที่ลบ110 y อยู่ที่ลบ115นะครับส่วน z อยู่ที่1040โอเคเอาเป็นว่าผมจะดูที่ x ก่อนนะ x นี่ลบ110เนาะลบ110โอเคตอนนี้เริ่มลดแล้วเดี๋ยวมุ่งหน้าไปตรงแกน x ก่อนนะครับไปตรง110เนาะไปฮะ เลยนี่ครับ110อยู่ตรงบริเวณนี้อ๋อแต่แป๊บหนึ่งนะคือในส่วนของ y เนี่ยคือมันต้องลงไปครับต้องลงไปในใต้น้ำซึ่งมันก็ต้องมีชุดดำน้ำใช่ไหมแต่แป๊บหนึ่งตรงตัว z ของผมยังไม่ถึงนะตัว z เขาต้องการ1040ไม่ได้ติดลบนะครับอยู่ตรงไหนเนี่ย1040แต่ไม่ได้ติดลบโอเคต้องไปตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวต้องอ้อมเกาะนี้ไปก่อนแล้วก็ต้องทำให้แกน x อยู่ที่110ด้วยนะที่เป็นติดลบเนาะอ่ะมุ่งหน้าไปตรงจุดนี้ก่อนไปเรื่อยๆครับอีกไกลเลยแต่ก่อนอื่นแป๊บนึงนะผมไปเกาะแรกก่อนเนื่องจากถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเกาะแรกน่าจะมีขายไอชุดไอ้นี่อยู่ ชุดดำน้ำเนาะน่าจะไม่แพงหรอกมั้งคิดว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนโอเคนี่ครับอุปกรณ์ดำน้ำ 3,000 โอบะ ไม่มีตังค์ซื้อนะเนี่ยสวยแล้วคือซื้อ อันนี้ได้ครับอุปกรณ์ดำน้ำเนี่ยแต่ว่ามันจะไม่พอที่จะซื้อไอ้นี่ครับเบ็ดตกปลาผมก็ต้องตกเพิ่มแต่ว่าซื้อมาก่อนใช่ครับเรียบร้อยโอเค อุปกรณ์ดำน้ำนี่ใช้ได้เรื่อยๆเลยไหมไม่ใช่ว่าซื้อรอบแล้วก็ต้องเปลี่ยนรอบไม่หรอกมั้งเขาคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกจริงไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นผมตกปลาก่อนกว่าจะออกเดินทางได้ก็ต้องมีเงินอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะโอเคเรียบร้อยกว่าจะเก็บได้นานจริงๆชีวิตเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะหาจุดก่อน 1040 เนาะตัว Z ตัว Z 1040 ตัว X ต้อง100ติดลบ110ฮะผมจะได้ลงไปแบบสบายๆเลยไม่ต้องหาอีกนะครับ ประมาณตรงนี้ครับประมาณตรงนี้เอาละคือผมต้องลงไปด้านใต้นะครับลงไปประมาณให้ถึงลบ115มันน่าจะมีทางเข้านะใช่ไหมแต่แป๊บหนึ่งนะผมสงสัยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย Strange Whirlpool มันคือวังน้ำวนเนาะทำไมบอกว่าต้องเข้าผ่านตรงนี้กันนะผมขอดูแป๊บหนึ่งไม่อยากเสียเที่ยวนะครับอ๋อ ก็คือถ้าเราเข้าไปในวังน้ำวนเนี่ยเราจะถูก teleport ไปยัง Vertigo เลยใช่ไหมเนี่ยเขาเขียนอย่างเงี้ยหากเข้าไปในวังน้ำวนผู้เล่นจะ teleport ไปยัง Vertigo What ก่อนหน้านี้ผมก็เจอด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ไงผมเลยตกปลาตรงนั้น <laughs> คือถ้าผมลงไปตรงนี้ก็ไม่ได้หรอใช่ไหมเดี๋ยวลองลงไปดูหน่อยนะ โอเคเหมือนจะว่างเปล่ามากๆครับตรงนี้ว่างเปล่ามากๆคือมันอาจจะไม่มีทางเข้าแบบเนี้ยต้องเข้าผ่านไอ้เจ้าอันนั้นนะวังน้ำวนซึ่งอยู่ไหนบ้างเนี่ยมันมีเกิดไหม มักจะเห็นบ่อยๆนะครับที่มูดวูดก็คือเกาะแรกแล้วก็เอียมาร์คบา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 มีอยู่4แห่งด้วยกันนะโอเคแป๊บหนึ่งผมควรไปดูตรงไหนดีคือมันสังเกตได้ง่ายนะครับถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะแต่อย่างที่บอกครับว่าตัวเกมของผมเนี่ยมันมองไกลไม่ได้ก็เลยต้องพึ่งสัญชาตญาณนิดนึง <laughs> โอ้โหลำบากลำบนไอตอนแรกก็คิดว่าตามพิกัดไปก็น่าจะเจอแต่พอลงไปแล้วก็ไม่เจอทางเข้าเลยนะครับก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นฮะต้องเข้าไปที่วังน้ำวนก่อนอื่นก็ต้องหาก่อนเนาะงั้นก็ไปครับ let's go โอ้โห เจอวังน้ำวนครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ห้ามลงไปเด็ดขาดอันนี้คือวังน้ำวนปกตินะครับไม่ใช่แบบวังน้ำวนพิเศษหรือแปลกประหลาดอะไรคือวังน้ำวนที่เราต้องการเนี่ยมันจะมีแบบอะไรตรงกลางด้วยครับเป็นสีขาวเนาะแบบนี้ห้ามลงไปนะตุยแน่นอนอ่ะหากันต่อ เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้ อันนี้อันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้นี่แหละครับอันนี้นี่แหละครับโอ้โห ดูสิดูสิเรียบร้อย โอ้ย เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้วกว่าจะเจอโอ้ยอยู่ไหนอยู่นี่ครับนี่ฮะตรงนี้เนี่ยแหละครับเอ้ยซื้อมาก่อนค่อยว่ากันขอแค่นี้เองแค่มาเจอเท่านั้นอันไหนเอ่ยนี่ครับก็อย่างที่บอกเนาะความเร็วร่อนี่ลดไป 10% แต่ว่าโชคนี่70เลยควบคุมนี่0ยืดหยุ่นก็0ครับน้ำหนักสูงสุดได้ 2,000 กิโลอันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่ผมพอจะหาซื้อได้และในตอนนี้นะอ่ะติดตั้งมาสวยแค่ไหนเอ่ยนี่สวยมากครับก็เป็นเบ็ดใน ขั้นที่ 2 นะ จากหลายๆขั้นด้วยกัน เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเล่นนานมากๆ กับการตามหาเบ็ดอันนี้ ก็เดี๋ยวไว้คลิปนี้จะตั้งไว้เป็นครั้งที่ 1 เลยนะ ไม่รู้แหละว่าผมจะต่อท้ายไปด้วยอะไร อาจจะเป็นตอนที่ 1 วันที่ 1 อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่นี่ก็คือเริ่มแรกเลย เอาเป็นว่ายาวแน่นอน ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม